หัวหน้ามาตรง ยกอกอึ๊บสวัสดีครับ
โอ้ ตามสบายน้องพอดีเลยมีเรื่องจะปรึกษาหน่อย
มีอะไรให้ผมรับใช้ครับหัวหน้า
นั่งก่อนครับนั่งก่อนทั้งคู่เลยนั่งก่อนทั้งคู่เลย ผมจะหาคนทำเอกสารอยากจะถามพวกเราหน่อยว่ามีใครทำเอกสารหรือใช้คอมเป็นเปล่า
ผมทำไม่เป็นครับมันเคยทำเมื่อ5 ปีครับทำไม่ได้ผมลืมครับทำไม่เป็นครับ
ผมพอทำได้ครับหัวหน้า
ดีเลยพีทงั้นเดี๋ยวบ่ายเนี้ยขึ้นไปหาผมที่รบกนะแล้วหมีอยากเรียนรู้ด้วยเปล่า
อ๋อไม่เป็นไรครับช่วงนี้ยุ่งผมน่าจะไม่เหมาะครับ
อ่ะไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวพีทอย่าลืมนะบ่ายนี้นะเดี๋ยวผมไปก่อน
เฮ้ยพีท สู้ๆนะเว้ย เงินเดือนเท่ากันแต่น้องไปรับงานเนี่ยก็เหมือนกับเงินเดือนเท่าเดิม ก็สู้ๆสู้ๆยังไงพี่เอาใจช่วย
ไม่เป็นไรพี่ ผมเต็มใจ ลองดูก็ได้พี่
ตามนั้นแหละตามนั้นแหละ พี่ก็จะนั่งสบายๆเอาใจช่วยตรงนี้แหละ
อ้าวพีทพอดีเลย เมื่อกี้พี่ไปประชุมมาเว้ยเขาบอกว่าเดี๋ยวปีนี้เองได้2ขั้นนะ
ผมครับหัวหน้า
เอ้าทำไมพีทได้อะครับแล้วทำไมผมไม่ได้ผมก็นั่งอยู่ใกล้ๆพีทเนี่ยครับจริงๆผมต้องได้ด้วยครับหัวหน้า
ที่ประชุมอ่ะเขาพิจารณาจากการทำงานพีทอ่ะมันทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างแต่เราอ่ะทำงานแค่อย่างเดียวแล้วจะมาเอา2ขั้นได้ยังไง
จริงๆแล้วผมก็ทำคอมเป็นนะครับคือผมทำได้เหมือนไอ้พีทเลย ควรได้งานมาทำเพื่อพิสูจน์ฝีมือครับหัวหน้า
คนนั้นถามแล้วบอกทำไม่เป็นใช่ไหมแล้ววันนี้บอกทำเป็นอะไรเนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้โอกาสแก้ตัวเพราะเดี๋ยวพีทมันจะไปช่วยราชการ2 สัปดาห์บ่ายวันนี้นะหมีขึ้นไปหาพี่ที่กองร้อยเดี๋ยวพี่จะสอนงานให้
พลาด
ตามนั้นแล้วกันนะหมีทราบ
รับทราบครับ
สู้ๆนะพี่ ไม่ยากหรอก ไม่ยากหรอก
อะโถเอ้ยทำแต่แรกก็จบแล้ว